สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยเด้อครับพี่น้องครับผม ครับ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอแนวทางตัวเลขแม่ปทุมครับพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเช่นเคยเด้อครับพี่น้องครับผม ครับ เอามื้อนี้ก็พาพี่น้องเอฟซีมาเปลี่ยนบรรยากาศเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ครับ อยู่สวนกล้วยครับผม ครับ ทันได้ไปไสครับพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ครับ ต้องเอารถไปซ่อมก่อนครับผม ครับ เอา เพิ่นนัดวันจันทร์ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นแนวทางเลขวิ่งเด้อครับพี่น้อง เลขวิ่งครับ โดยเฉพาะวิ่งล่างนี่แหละครับพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาแม่ปทุมเพิ่นสิเป็นเลขเด่นล่างเด้อครับพี่น้อง เด่นล่าง เอา เดินดีมาสองงวดครับผม งวดที่สามหลุดครับผม งวดที่สามหลุดครับ งวดนี้วันจันทร์ครับพี่น้อง มาตามกันต่อ สู้กันใหม่เด้อครับพี่น้อง ครับ กับแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาแม่ปทุมครับผม ครับ คลิปนี้ก็แม่ก็จับคู่ให้พร้อมเด้อครับพี่น้องเนาะ ไปกลับบนล่างครับผม พี่น้องเอฟซีครับผม พิจารณาเบิ่งเอาครับ แต่ว่าเลขเพิ่นเน้นล่างกันบนครับ เอา งวดวันที่ 30 ตุลาคม 66 ครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับแม่ปทุมครับ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณแม่ปทุมเด้อครับผม ที่เมตตาแนวทางลาวพัฒนาครับผม ส่งต่อพี่น้องเอฟซีครับ แม่ก็บ่ได้ให้สัมภาษณ์เด้อครับพี่น้องครับ เพิ่นให้สัมภาษณ์มาสองงวดครับผม งวดที่สามเพิ่นบ่ได้ให้สัมภาษณ์ครับผม แล้วก็งวดนี้ก็แม่ว่าให้ไปเว้าเอาเลยครับผม เอา มานำเสนอเอาครับพี่น้องเนาะ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ขอขอบพระคุณแม่เด้อครับผม ครับ เอาครับพี่น้อง กล้วยก็งามอยู่ครับผม นี่โดยเฉพาะเครือนี่ครับ ขอให้ได้โชคได้ลาภไปนำกันเด้อครับพี่น้อง กล้วยกล้วยครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ลาวพัฒนาครับ ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง งวดวันที่ 30 ตุลาคม 66 ลาวพัฒนาแม่ปทุมครับผม เอาครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาแม่ปทุมครับ 30 ตุลาคม 66 วิ่งล่างกันบนได้ 6 เด้อครับพี่น้องครับ วิ่งล่างกันบนได้ 6 ครับ แล้วก็แม่ก็จับคู่ให้เป็นเลขกลับพร้อมเด้อครับผม ในที่คุยกับแม่เพิ่นจะให้เลขกลับพร้อม แต่ว่าเก้ามาเชียร์เขียนมันสิหลายไป ก็เลยบอกพี่น้องกลับด้วยครับผม ครับ แม่จะให้ 36 63 สินะครับผม 76 67 96 69 86 68 65 56 61 16 26 62 ครับผม ครับ สามตัวสุดท้ายนี่สิเป็นตัวกันครับผม ที่เพิ่นเน้นก็สิมี 36 76 96 แล้วก็ 86 ครับผม ที่เพิ่นเน้นๆ เด้อครับพี่น้อง ครับ แม่ปทุมวิ่งล่าง 6 ครับผม วิ่งล่าง 6 พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง เอา มื้อนี้ก็เป็นวันออกพรรษาครับพี่น้องเนาะ ครับผม ลาวพัฒนากับมื้ออื่นบ่เด้อครับผม ครับ ก็ทำคลิปให้พี่น้อง FC ครับผม บางเซียนเพิ่นก็ให้ต่องวดครับพี่น้องเนาะ ครับผม ให้ต่องวดบ่ว่าจะเป็นพ่อเสริฐครับผม หรือว่านี่แหละครับผม เด่นเดินดีครับ พ่อเจริญศิลป์หรือว่าแม่ปทุมเนี่ยครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวอีกหลายๆ สำนักเดี๋ยวมาตามต่อให้พี่น้อง FC เด้อครับผม บ่ว่าจะเป็นพ่อบางพีครับพี่น้องเนาะ เลขพ่อบางพี หรือว่าเลขของอีกร่วมเซียนครับผม ร่วมเซียนครับ พี่ประกาย อาจารย์ผู้ครับผม เดี๋ยวจะมานำเสนอเป็นลำดับต่อไปครับผม ครับ มีเลขบ่ครับพี่น้อง ถ่ายโดนอยู่บ่ครับ ถ่ายโดนอยู่บ่หันพี่น้องเนาะ เห็นบ่ครับผม ครับ นี่แหละก็เป็นแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาแม่ปทุม เอา เดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ครับ ไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่ง อายุนี่ก็มีไข่นกเขาเด้อครับผม สองหน่วยครับพี่น้องเนาะ นกเขามาออกไข่ เอาไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับผม ลาวพัฒนาแม่ปทุม เอาครับพี่น้องครับผม มาเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม ลาวพัฒนาแม่ปทุมครับ ส่วนมากเพิ่นก็จะให้เป็นตาเลขวิ่งนี่แหละครับพี่น้องเนาะ วิ่งล่าง 6 กันบนครับ แล้วก็เพิ่นก็จับคู่ให้เป็นแนวทางเด้อครับผม 36 76 ครับผม 96 86 นี่คือตัวเน้น กลับด้วยเด้อครับพี่น้อง 36 63 76 67 96 69 86 68 ครับ หรือว่าจะเป็นเลขชุดสำรองครับผม มี 65 56 61 16 26 62 นี่แหละครับผม กลับด้วยครับผม ครับ เอา แต่ว่าคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง คลิปหน้าสิเป็นพิเศษให้พี่น้อง FC ครับผม ครับ ก็จะมีเลขพ่อเจริญศิลป์พร้อมครับพี่น้องเนาะ คลิปหน้า แต่ว่าพิเศษก็คือเลขของ แม่ประทุมครับผม ตัวเด่นเพิ่นได้ครับพี่น้องก็คือ6ครับพี่น้องเนาะ กับเลขของเด่นเดินดีครับผม เด่นเดินดีที่ลงคลิปไปแล้วก็เลข พ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้อง สามสำนัก เด่นประกบเด่นให้พี่น้อง FC เบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผมครับ ก็มีแต่เซียนคักๆครับพี่น้องเนาะลองเบิ่ง ประกบคู่แล้วสิเป็นจังไดครับผม ออกมาเป็นจังได เพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันเด้อครับพี่น้อง เอา แนวทางตัวเลขลาวพัฒนากะ ตามกันต่อครับพี่น้องเนาะสู่กันต่อ ออกเบิ่นทั้งสี่กะถือว่า บ่ดีครับพี่น้องเนาะครับผม เพราะว่าเลขแต่ว่าเลขลาวนี่ครับ อาทิตย์หนึ่งจะมีเบิ่นอยู่มื้อหนึ่งครับผมครับบ่คิดว่าจะมาเบิ่น22ครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผม ครับลาวพัฒนาแม่ประทุมเด้อครับพี่น้อง ครับ เอาถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมที่เขามา รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับนำเชียร์พารวยกะขอให้ ได้โชคได้ลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะงวดวันที่ 30 ตุลาคม 66 ครับผมครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผมครับพิเศษให้พี่น้อง FC บ่ว่าจะเป็นเลขพ่อเจริญศิลป์ครับผมกลับมาแล้วเด้อครับพี่น้องพ่อเจริญศิลป์กลับมาแล้ว พร้อมกับในคลิปนั้นก็จะมีชุดประกบให้พร้อมครับผม ชุดประกบก็คือ เอาเด่นเดินดี ประกบครับผมวิ่นกันก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะเด่นเดินดีเพิ่นจะมี3ตัวครับผม แม่ประทุมมีตัวหนึ่ง พ่อเจริญศิลป์ก็มีเลขเด่นอยู่2ตัวครับผมครับ ครับถ้าเกิดว่า ซ้ำกันก็อาจจะเป็นเลขเบิ่นก็ได้เด้อครับพี่น้องเอาลองเบิ่งครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับผมลาวพัฒนา สวัสดีครับ